สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่อง Coco Smile นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาบอกนะครับวิธีการทำสติกเกอร์นะครับห่วงใยนะครับใน Facebook นะครับ นี่นะครับสติกเกอร์นะครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับเพราะปกติเรากดค้างเนี่ยใช่ไหมครับเห็นไหมครับอ่ามันจะมีรูปสติกเกอร์ห่วงใยมาด้วยนะครับ เห็นไหมครับ ก็นะครับสำหรับสติกเกอร์ห่วงใยเนี่ยสำหรับหลายคนนะครับที่ยังไม่ได้นะครับนี่นะครับสติกเกอร์ห่วงใยนะครับ หลายคนนะครับที่ยังไม่ได้นะครับ ก็ให้ลองเข้าไปที่ Play Store นะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับ ให้ลองเข้าไปที่ Play Store ของเรานะครับ แล้วพิมพ์ค้นหานะครับ ค้นหาในช่องค้นหานะครับ ค้นหานะครับคำว่า Facebook นะครับ พิมพ์ไปเลยนะครับ นี่ครับ ค้นหา Facebook นะครับ เนี่ยค้นหา Facebook ของเรานะครับ แล้วก็กดเข้าไปนะครับอพอกดเข้ามานะครับสำหรับนะครับเพื่อนๆนะครับที่ยังนะครับยังไม่ได้นะครับอัปเดตนะครับ ก็ให้อัปเดตนะครับตรงนี้นะครับ แล้วพอเพื่อนๆอัปเดตเสร็จเรียบร้อยนะครับ ของผมเป็นมือถือนะครับ Samsung นะครับ Android นะครับ ก็ iPhone ก็ลองทำดูนะครับเผื่อจะได้นะครับ ก็กดอัปเดตเสร็จนะครับ แล้วผมลองกดนะครับ ปิดเครื่องนะครับ ปิดเครื่องแล้วก็เปิดใหม่นะครับ แล้วก็รอนะครับ บางทีนะครับมันอาจจะข้ามวันนะครับ เพราะว่าการอัปเดตนะครับ มันต้องใช้เวลานะครับ แต่ถ้าไม่ได้จริง ๆนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ ยังไงก็เหมือนให้เรา เหมือนให้เรานะครับ ให้เรารอนะครับ ข้ามสักวันสองวันนะครับอ่านี่นะครับ เดี๋ยวปุ่มมันจะขึ้นมาเองนะครับ ปุ่มห่วงใยเนี่ยนะครับ ก็ปุ่มห่วงใยเนี่ยที่ผมไปอ่านดูนะครับ อ่านดูในข่าวนะครับ เขาเป็นฟีเจอร์ใหม่นะครับที่ทำมานะครับ ก็ให้กำลังใจนะครับในช่วงโควิดเนี่ยนะครับโควิดระบาดนะครับ หรือว่า แบบพวกให้กำลังใจนะครับ คนป่วยนะครับกำลังใจนะครับ ที่ว่ารู้สึกว่าไม่ดีนะครับ ก็เขาจะมีปุ่มห่วงใยนะครับปุ่มห่วงใยนะครับ เพิ่มมานะครับ ใน Facebook นะครับ แล้วก็ในใน Messenger ของเราด้วยนะครับ นี่นะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ ถ้าไม่ได้ยังไงนะครับ ก็ได้ไม่ได้ยังไงนะครับ ลองคอมเมนต์บอกในใต้คลิปวิดีโอของผมด้วยนะครับ แต่ของผมนะครับลองทำตั้งแต่แค่ประมาณเมื่อตอนประมาณ สิบโมงนะครับ สิบโมงครับ พอตอนสักประมาณบ่ายๆเนี่ยบ่ายโมงเนี่ย ผมก็ปุ่มนี้มันก็ขึ้นมาแล้วครับ บางทีมันก็อัปเดตอัตโนมัตินะครับ แต่ก็ให้เราไปเช็คใน Play Store ของเราด้วยนะครับ ว่าเราได้อัปเดต Facebook ให้เป็นเวอร์ชั่นปัจจุบันหรือยังนะครับ แล้วก็ลองปิดเครื่องนะครับ แล้วก็ลองเปิดใหม่นะครับ นี่นะครับ ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ อย่าลืมนะครับ กด แชร์นะครับ กดถูกใจนะครับ และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ช่องนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจดีๆนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไป แล้วก็มีข่าวสารมาอัปเดตให้เพื่อนๆรับฟังนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ